ครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัว สามสิบสอง ลิตรนะมัน ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สี่สิบห้า ลิตร ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบเลยนะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เลือกก็เพราะว่าเรื่องขนาดเนี่ยครับ เพราะว่า ขี่ในกทมเนาะมันอาจจะซิกแซกยากนิดหน่อยเนาะก็เลยเลือกเป็น สามสิบสอง ลิตรดีกว่า อย่างน้อยใส่ของได้สักหน่อยนึงก็ยังโอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงนะว่าตัวกล่องเนี่ย JDR เนี่ยมันโอเคไหม แล้วก็เมื่อติดตั้งกับเจ้า Yamaha Finn แล้วอะมันลงตัวหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตั้งกันเลย ครับผมส่วนสิ่งที่ได้มาก็คือเป็นกุญแจสองดอกนะครับ นี่เลยกุญแจสองดอก แล้วก็เวลาเพื่อนๆเปิดใช่ไหมครับ ก็เอาด้านลูกศรเนี่ยทิ่มหัวลงเนาะนี่ ก็เสียบเข้าที่รูกุญแจนะครับ แล้วก็บิดไปทางขวา แล้วก็ดันขึ้นนิดนึงน่าตรงนี้เปิดแล้ว เพื่อนๆก็สามารถเปิดได้เลย นี่ด้านใน ก็คือภายในตัวกล่องนะครับ สิ่งที่แถมมานี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าด้านในมันเป็นถาดแล้วมีน็อตตัวไหนบ้างเนาะ โอเคครับ หลังจากเราแกะตัวถาดรองมาเนาะ ก็นี่ครับ ถาดรองเขาเป็นเหล็กนะเพื่อนๆ ก็ดูแข็งแรงทนทานดีครับ แล้วก็น้ำหนักก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่า หลายๆท่านที่เคยใช้อย่างเงี้ยเขาอาจจะเคยใช้ตัวที่เป็นพลาสติกนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องการหักการงอได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเหล็กรู้สึกว่ามันจะแข็งแรงกว่านะครับเพื่อนๆ โอเคเลยแหละ น้ำหนักก็ พอมือเลยครับ ก็ดูว่าแข็งแรงดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆก่อน ก็สีเนื้องานเนียนดีนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ ดูขี้เหร่อะไรเลยสำหรับราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นถาดนะครับ ต่อมาก็จะเป็น นี่ครับเหล็กแป้นยึดเนี่ยจะมีอยู่สองตัวนะครับเพื่อนๆ นี่เลย นี่ใส่ง่ายๆครับ ก็มีตัวน็อตยึดให้ดูนะครับ ว่าตำแหน่งอยู่ประมาณไหนแล้วก็ติดตั้งง่ายๆนะครับ จะมีอยู่สองตัวนะครับ แล้วพอมาทางด้านซ้ายก็จะเจอเนี่ยครับ น็อต สี่ตัว พร้อมกับแหวนสี่ แล้วก็นี่ ตัวน็อตครับแบบมันมียางนะครับ แบบเป็นยางกันคายด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการใส่ใจอีกระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ติดตั้งไม่น่าใช่เรื่องยากนะ เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งเลยแล้วกันครับ อันนี้คือบริเวณที่ใส่ของนะครับ ซึ่งดูจากงานประกอบแล้วก็ผมว่ามันโอเคนะสำหรับกล่องมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เนี่ยครับผม แล้วก็ขนาดนี้ดูไม่ใหญ่เกินไปครับ อย่างเช่น ถ้าแบ่ง ขนาดสัดส่วนใช่ไหมผมว่าหมวกกันน็อกเต็มใบเนี่ย น่าจะใส่อยู่ในช่วงนี้แหละ แล้วก็ความสูงอยู่ประมาณนี้ แล้วอาจจะเหลือพื้นที่อยู่ประมาณนี้ครับ ไว้ใส่ของพวกเสื้อกันฝนหรือถุงมืออย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ของให้ดูว่ามันใส่ได้จริงหรือเปล่า หลังจากเราติดตั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพลาสติกเนาะ โอเคครับ หนึ่งเส้นเนาะ แล้วก็ นี่ มีไฟทับทิมด้วย แล้วก็ <laughs> ไอ้ตรงที่เป็น นี่ครับ ไอ้ สติกเกอร์สะท้อนแสงนี่ผมซื้อมาติดเองนะ อันนี้เขาไม่ได้แถมให้นะครับเพื่อนๆ ก็ซื้อมาติดเองครับ ก็ ไม่แพงครับ หลักไม่เกินห้าสิบบาทนะ อันนี้ก็ติดแบบง่ายๆเลยครับ โอเคก็ เดี๋ยวไปติดตั้งกันเลยดีกว่าว่า มันลงตัวหรือเปล่าสำหรับเจ้า Yamaha Finn หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ โอเคครับเราก็จะมาใส่ตัวถาดรองกันเนาะก็ยึดน็อตเลยสี่ตัวง่ายๆครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆลองจับจุดดูครับว่าอยากให้น็อตมันอยู่ประมาณมุมไหนโอเคผมจะใส่อยู่ประมาณเนี้ย นี่ครับแล้วก็ตัวแหลกนะครับเขาจะมีตัวยึดมาให้สี่จุดนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ยึดหรือเอาไว้รัดกับอะไรครับเพื่อนๆคนไหนที่ทราบก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับก็แบ่งปันแชร์ความรู้หน่อยว่าเนี่ยไอ้จุดสี่จุดเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆก็เราจะมาใส่กล่องกันเนาะโดยมันจะมีสลักอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยเป็นสองจุดนี้เลยเอาเอาสลักตัวเนี้ยใส่เข้ากับตัวแท่นยึดตัวนี้นะครับ หนึ่งสองก็ติดตั้งง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะดันเข้าไปเลย สักครู่นะครับ ต้องเล็งดีๆนะเพื่อนๆ โอเค ผมเล็งเข้ามาแล้ว เพื่อนๆเห็นไหม แค่ดันออกมานี่เข้าแล้วแล้วก็เมื่อกี้เราใส่ตัวสลักสองด้านนั้นไปเนาะแล้วมันจะมีอีกด้านนึงครับเป็นอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆก็ต้องทำการปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกดมันลง เห็นนะมันจะดังกรึบอย่างเงี้ยแปลว่าเข้าเรียบร้อยแล้ว โอเคครับนี่ก็เป็นการติดตั้งง่ายๆเนาะ ก็เดี๋ยวผมมาลองล็อกดูก่อนว่าเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันใช้ยังไง พอเราใช้เสร็จนะครับเพื่อนๆเวลาเราเปิดใช่ไหมอ่ะอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดปกติก็เวลาเราปิดนะครับ ปิดลงปุ๊บมันจะมีเดือยอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนๆต้องยกมันขึ้นนิดนึงให้มันไปเกี่ยวตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ยกขึ้นปั๊บเกี่ยวแล้วแล้วเราก็ กดมันลงพอกดลงปุ๊บแล้วก็หมุนมาทาง ล็อกนะครับทางซ้ายเห็นไหมนี่แล้วก็ดึงออกมานี่คือเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไม่หลุดเลยครับถ้าหลุดก็แปลว่าผมติดตั้งผิดพลาดนะโอเค ก็เดี๋ยวมาลองใส่หมวกกันน็อกเต็มใบดูเนี่ยที่วางอยู่เนี่ยว่ามันใส่ได้จริงหรือเปล่าก็เสียบกุญแจแล้วก็บิดมาทางโอเพนนะทางขวาเนี่ย โป๊ะมันก็จะเด้ง แล้วก็ปล่อยก่อนแล้วก็เนี่ยครับดันขึ้นเบาๆโอเคเดี๋ยวผมวางหมวกเลยดีกว่า ครับสูงสุดกับสู่สามัญนะเพื่อนๆมันวางมุมไหนได้มั่งดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมลองวางแบบแนวนอนก่อนแล้วกัน อ่ะปิดกระจกด้วย แล้วก็ ปราบ โอเคนะ โอเคนะยังไม่ได้บอกเลยว่าได้หรือเปล่าโอเคก่อนแล้วว่า นี่ เก็บได้เลยนะหมวกเต็มใบก็ไม่ติดนะ รู้สึกไม่ติดเลย เดี๋ยวดูก่อนมันติดป่ะ ไม่ติดนะอันนี้รอยเก่านะต้องต้องบอกก่อน <laughs> เป็นรอยเก่านะเดี๋ยวลองวางอีกมุมหนึ่งก่อน ถ้าวางอีกมุมหนึ่งอ่ะวางเป็นแนวขวางแล้วกัน แนวขวางก็ปิดได้เปล่า เฮ้ยแนวขวางปิดได้เหมือนเดิมนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 อ๋อได้ได้อยู่นึกว่าไม่ได้ซะแล้วปิดได้ครับแนวขวาง เพราะว่าเพื่อนๆจะวางแนวไหนมันก็ปิดได้หมดนะจะวางแนวนี่แนวขวางอย่างนี้หรือว่า วางแนวตั้งอะนะ ถ้าสมมติเป็นทางแนวตั้งเลยแล้ว มุมมองการวางของมันก็จะเหลือเนี่ย พื้นที่ตรงนี้นะเพื่อนก็สามารถยัดพวกถุงมือหรือเสื้อกันฝนได้นะ แต่ว่าของผมมันเป็นหมวกแบบมันมีสปอยเลอร์ข้างหลังไง มันจะกินพื้นที่หน่อยตรงเนี้ย โอเคครับ ถือว่ารับได้นะสำหรับกล่อง สามสิบสอง ลิตรนะครับสำหรับ ใส่ของข้างหลังให้กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับอ๋อ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมใส่แนวนี้ดีกว่า <laughs> ใส่แนวนี้แล้วผมเหลือพื้นที่เยอะมากเลย ใส่ในแนวขวางแนวนอนดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมปิดก่อน เรียบร้อยแล้วต่อไปผมก็ไม่ต้องทำการแบกกระเป๋าแล้ว ก็ไม่ต้องปวดหลังแล้วครับเพื่อนๆโอเคเลย ก็หลังจากนี้เราก็แค่ต้องมาเช็คเรื่องตัวน็อตอะไรพวกนี้ที่เรายึดอย่างเงี้ยก็มาดูบ่อยๆหน่อยเนาะเวลาขับขี่เพราะว่าถ้ามันหลุดนี่บอกคำเดียวว่าชิบหายเลยเพื่อนๆของอาจจะบินไปใส่รถที่อื่นได้นะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนคันนี้ก็เป็นตัวกล่องครับของ JDR นะครับเป็นกล่องขนาด สามสิบสอง ลิตรนะครับก็นี่ผมใส่ให้กับเจ้า Yamaha Finn เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมารีวิวว่ากล่องเนี่ยมันใช้งานได้ดีหรือเปล่า <laughs> วันนี้ก็เนี่ยเห็นไหมนี่ฝนตกด้วยเปียกเลยครับอันนี้คือได้เห็นกันเรียวๆเลยว่าเอ้ยมันกันน้ำได้จริงหรือเปล่าเนาะซึ่งราคาที่ผมซื้อเนี่ยจะอยู่ประมาณไม่เกินเจ็ดร้อยบาทนะที่ผมซื้อมาครับซื้อจาก Shopee หรือ Lazada นี่แหละก็สิ่งที่ได้มานี่เลยก็กุญแจนะครับนี่กุญแจที่เพื่อนจะต้องได้มาอย่างที่ข้างต้นที่ผมให้ดูอินเสิร์ตไปแล้วโอเคผมมาเปิดให้ดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะถึงข้างในเนี่ยผมก็ขอพาเพื่อนๆดูรอบๆก่อนนะ ว่าเอ้ยเผื่อเป็นตัวเลือกการตัดสินใจว่าเพื่อนๆกำลังสนใจว่าจะเอาขนาดสามสิบสองลิตรหรือว่าสี่สิบห้าลิตรดีนะ เพราะว่าขนาดมันก็ต่างกันเยอะนะครับโดยส่วนตัวต้องบอกก่อนว่าที่ผมเลือกสามสิบสองลิตรก็เพราะว่าขนาดมันเล็กกว่านิดนึงครับในการมุดนะครับ แต่ว่าถ้าโดยรวมเพื่อนๆใส่ของเยอะๆเนี่ยผมอยากเชียร์ไปตัวสี่สิบห้าลิตรดีกว่าเนาะเพราะว่ามันใส่หมวกกันน็อกได้สองใบเลยนะแบบเต็มใบครับแต่ว่าสามสิบสองลิตรเนี่ยมันใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบเดียวครับผม โอเคครับและนี่ก็คือเสื้อกันฝนแบบไซส์ เอ็กซ์ แอล นะก็เป็นไซส์ผู้ใหญ่ทั่วไปเนี่ยนะครับที่ผมใส่นะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ย ยัดใต้เบาะเนี่ยมันมันใส่ไม่ได้เลยเพื่อนๆแล้วมันก็จะเละด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองใส่กับเจ้ากล่อง JDR ดูนะ นี่ผมก็ยัดเข้าไปซอกเนี่ยใส่แนวนอน เนี่ยครับใส่ทางแนวนอนแล้วก็ นี่ ถุงมือใส่เพิ่มไปก็ได้ วางประกบลงไปเลยแล้วก็ปิดนะครับ ปิดได้ปะ <laughs> เดี๋ยวดูกันปิดไม่ได้นี่ฮาเลยนะครับบอกเลย กึ่มๆเลยนะ เฮ้ย นี่ไง เรียบร้อยครับ ได้นะเพื่อนๆก็เป็นหมวกเต็มใบหนึ่งใบนะครับเสื้อกันฝนถุงมือใส่ได้ครับเพื่อนๆ เขย่าเลยเนี่ยถ้ามันหลุดก็ให้มันหลุดตรงนี้เลย <laughs> โอเค ใช้ได้ครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวมาเปิดให้ดูก่อน ปั๊บปั๊บ จริงๆตอนแรกก็ ใช้งงๆนะเวลาเปิดมันจะงงๆหน่อยใช่ไปใช่มาเดี๋ยวมันก็ชินเองครับ นี่ก็ สามารถไปไหนมาไหนได้สามวันสองคืนเลยนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนจะใส่เสื้อผ้านี้ใส่ได้เยอะเลยนะถ้าเราพับดีๆแล้วก็พับม้วนๆเก็บไว้ โอเคอันนี้เราใส่หมวกกันน็อกถุงมือแล้วก็เสื้อกันฝนเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาลองวางกระเป๋าดูก่อนเพราะว่าตอนแรกที่ผมแจ้งว่าผมขับ แอล เอส ใช่ป่ะแล้วผมแบกกระเป๋าอย่างเดียวเลยแล้วมันก็ปวดหลังนะ <laughs> ตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาโอเค นี่แล้วก็มาถึงพระเอกของเราครับตัวนี้เลยกระเป๋านี่ที่ผมแบกมาตลอดระยะเวลาปีหนึ่งนะครับซึ่งใส่ของเยอะมากใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบ <laughs> ใส่โน้ตบุ๊กบ้างใส่กระดาษบ้างแบบโอ้โหเอาซะปวดหลังเลยครับขับ แอล เอส ก็เลยเออ หากล่องหาอะไรมาอ่ะผมก็จะยัดลงไปแล้วกัน มันก็ใส่ได้นะเพื่อนๆแต่ว่ามันอาจจะ หักมุมนิดหน่อยนะครับต้องถามว่าเพื่อนๆมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าถ้าเป็นพวกกระดาษอะไรเงี้ยก็ไม่ยับหรอกครับเพราะว่าเราเรามีแฟ้มไงใส่ได้เชื่อผมดิ ผมก็จะปิดนะ เรียบร้อยครับเพื่อนๆผมก็ ไม่ต้องแบกหลังแล้วครับก็โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาลองนั่งให้ดูนะว่าเมื่อเราขึ้นไปคล่อมสำหรับรถที่มีกล่องแล้วมุมมองเป็นยังไงนะครับโอเค โอเคครับผมก็จะพามาดูมุมภายนอกนะสำหรับเจ้า Yamaha Finn เมื่อเราติดกล่องไปแล้วเนี่ยติด rack ไปแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยมุมมองเนี่ยมันเป็นยังไงมันสวยงามมากแค่ไหนนะโอ้อวยอีกแล้วครับคิดอะไรไม่ออกผมอวยอย่างเดียวเลย นี่ครับก็จะให้ดูแบบภาพโดยรวมก่อนนะแต่ผมพาดูรอบคันก่อน มันอาจจะดูเหมือนว่ากล่องใหญ่นะเพื่อนๆเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันคันนิดเดียวเองมันไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับไปกล่องเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยมันจะลำบากหรือเปล่าในการขับขี่ในเมืองยิ่งในกทมเส้นพระรามสามพญาไทสาทรเนี่ยโอ้ทีเด็ดเลยใส่กล่องมานี่บอกเลยว่าจอดหลังรถยนต์เลยนะ <laughs> แต่ว่ามันไปได้นะมันไปได้มันไม่ได้ลำบากเกินไปนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาดูด้านข้าง โอ้ผมถูกใจขออภัยมือใหม่มากเลยเนี่ยหมวกนี่กวนมากเลยเพื่อนเห็นใครใส่สติ๊กเกอร์เงี้ยผมเลย <laughs> เขาไม่ได้มือใหม่หรอก <laughs> นี่เห็นนะระยะก็จะอยู่ประมาณนี้ครับนี่ระยะ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงที่บอกว่าระยะแฮนด์ก่อนดีกว่าที่บอกไว้นะ เนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นแฮนด์ใช่ไหมนี่ระยะแฮนด์แฮนด์ซ้ายแฮนด์ขวาคือถ้าถ้าเวลาเพื่อนๆจะมุดอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ไม่ล้ำหน้าแฮนด์หรือว่าใช้คำว่าข้างหน้าไปได้ข้างหลังมันก็ไปได้ครับมันมีแค่เปอร์เซ็นต์อีกนิดเดียวตรงที่ว่าด้านหลังเราอ่ะมันยาวกว่าไงอืมถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์ว่าเฮ้ยมันมุดได้หรือเปล่าก็ก็ก็ไม่ต้องมุดนะ <laughs> ก็อย่ามุดเลยถ้าไม่ชัวร์ครับเพราะว่าก่อนที่เราจะใส่เนี่ยข้างหลังมันโล่งใช่ไหมมันมุดได้อยู่แล้วไงเออ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับสำหรับกล่อง JDR นะสามสิบสองลิตรใส่กับเจ้า Yamaha Finn คันนี้นะครับ ผมก็ใส่ไปเรื่อยนะฟินคันนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรให้เขาเหมือนกัน <laughs> ใส่ไปใส่มาก็เริ่มจะเต็มคันแล้วนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวหลังจากใช้งานกล่องอีกทีนึงแล้วกันว่าเมื่อไปขับขี่ในเมืองในระยะเวลาหนึ่งแล้วว่าเพื่อนๆอาจจะกลัวว่ามันซอกแซกลำบากมากหรือเปล่าเดี๋ยวผมทำคลิปมาให้ดูว่ามันมุดได้หรือเปล่ามันขี่ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่าเนาะ โอเคยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe ช่อง Deer.Kittipon ไว้ด้วยครับครั้งหน้าจะมีคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับ Yamaha Finn ตรงไหนออกมาก็ติดตามกันด้วยล่ะหรือเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าคอมเมนต์ที่อยากจะทราบก็ลองสอบถามใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับผมจะทำคลิปมาเสนอเพื่อนๆเผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกหรือว่าเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเจ้า Yamaha Finn หรือว่าเรื่องราวอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ก็ได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาอธิบายเนาะถ้ามันไม่เกินความสามารถผมนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบายครับไปกับขออภัยมือใหม่นะครับ